วันนี้เสนอนิทานเรื่องนกยางผู้เย่อหยิ่ง เป็นนิทานที่ให้คติสอนใจ เป็นอย่างดี ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีหนองน้ำที่กว้างใหญ่เป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ มีนกยางตัวหนึ่งอาศัยในหนองน้ำนี้ นกยางตัวนี้มันมีนิสัยเย่อหยิ่งและหลงตน ทุกวันมันจะออกเดินหาอาหารอยู่ริมหนองน้ำแห่งนี้ วันวันมันเฝ้า มองเห็นปากคอและขาอันสวยงามของตัวเองที่ปรากฏอยู่ในหนองน้ำ นกยางอดที่จะยิ้มกระหยิ่มใจไม่ได้ทุกครั้งไป ต่อมาสักพักหนึ่ง มันเหลือบเห็นปลาช่อนกับปลาชะโดว่ายไปด้วยกัน เจ้านกยางมันรีบถลาดเข้าไปจิกกินตามสัญชาตญาณของนกยาง แต่พลันนึกคิดได้ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอาหารกลางวันของมัน อย่าเพิ่งเลยดีกว่า นกยางบอกกับตัวมันเอง แม้เจ้าปลาสองตัวนี้จะกำลังโตได้ขนาดน่ากิน แต่การกินอาหารก่อนเวลาอันสมควรเช่นนี้ไม่ใช่กิริยาของนกผู้ดีมีตระกูลอย่างเราเลยสักนิด หลังจากที่นกยางปล่อยให้ปลาช่อนและปลาชะโดว่ายผ่านหน้าไปอย่างไม่ใยดีแล้ว นกยางก็เดินเล่นต่อไปอย่างสำราญใจ จนอีกพักใหญ่จนใกล้ถึงเวลาเที่ยงเป็นเวลาของอาหารมื้อเที่ยงของมัน มันเริ่มรู้สึกหิวมองลงไปในลำธารเห็นเพียงปลาเข็มตัวเล็กตัวเล็กว่ายอยู่กลุ่มใหญ่ แต่มันไม่เห็นปลาช่อนและปลาชะโดว่ายมาเลยมันต้อง รออีกสักนิดดีกว่า นกผู้ดีมีตระกูลอย่างเราจะกินปลาเข็มแบบนั้นเป็นอาหารได้อย่างไรกัน นกยางบอกกับตัวเองและพยายามเดินต่อไป จนมันรู้สึกหิวจนแสบท้องแต่เมื่อเห็นเพียงปลาซิวจึงกัดฟันเดินไปได้อีกไม่ไกลนักก็ชักจะรู้สึกหน้ามืด จึงสอดส่ายสายตามองหาอาหารและเห็นหอยทากเปลือกแข็งตัวหนึ่งอยู่ในหนองน้ำด้วยความหิวของนกยางมันรีบถลาเข้าไปจิกกินอย่างไม่สนใจต่อสายตาของนกทั้งหลายที่เกาะอยู่บริเวณนั้น เพราะความหิวทำให้มันลืมความเป็นผู้ดีมีตระกูลอย่างตัวมันได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อโชคลาภและโอกาสมารออยู่ตรงหน้า อย่าทำเพิกเฉยหยิ่งยโส เพราะเมื่อมันหลุดลอยผ่านเลยไปแล้ว อาจจะต้องมานั่งเสียใจภายหลัง